สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสามสิบนาทีนะคะ ตีห้าครึ่งนะ วันนี้แก้มมีไปถ่ายน้ำมันเครื่องกับดักแฮมนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปชุมพรค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวใต้กันนะ แต่คิดว่าวันนี้น่าจะไม่ถึง วันนี้น่าจะไม่ถึงชุมพรนะคะ จริงๆเพื่อนๆเขาล่วงหน้าไปก่อนแล้ว แล้ววันนี้จากอยุธยาไปชุมพรเนี่ยแก้มไปคนเดียวนะคะ โอเคค่ะ มาลุ้นกันว่าวันนี้แก้มจะถึงที่ไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เอาเอาเองก่อนก็ได้อ่ะสิบสี่เนี่ย นี่เดี๋ยวเอาเอาขนมเสร็จเดี๋ยวเรากลับเลยเนาะ
หิวหิวแล้วหิวแล้วตอนเนี้ย
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมรบกวนเลื่อนรถเข้าไปที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้เลยนะครับ
โอเคได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาขนมเสร็จแล้วเรากลับเลยเนาะ
เรามาเจอแล้วเราแบบว่า
เป็นคนแบบนี้กัน หลังจากนี้นะคะ ทางน้ำมันเครื่องดักแฮมเนี่ยเขาก็ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับเรานะคะ โดยทางดักแฮมเนี่ยเขาจะเลือกน้ำมันเครื่องที่เหมาะกับรถของเราโดยเฉพาะเลยนะคะ มีทุกสูตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสกูตเตอร์ เป็นรถเล็ก รถใหญ่ รถโซ่ มีหมดเลย ไม่ว่าจะกี่ซีซีก็สามารถฝากให้ดักแฮมช่วยดูแลเครื่องยนต์ของเราได้ทุกรุ่นทุกคันเลยค่ะ เออเลขสี่นี่เหมาะกับน้องนะ เราเราชอบเลขสี่ไหม
ชอบชอบเลขสี่ มันมันต้องสื่ออะไรสักอย่างแหละดูทรงแล้วเลย
งานกิจกรรมของดักแฮมในครั้งนี้นะคะ เป็นงานในลักษณะที่ดักแฮมเขาจัดเป็น one day trip นะคะ ก็คือเราจะขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปเที่ยวที่จังหวัดอยุธยากันค่ะ โดยที่เราเนี่ยไม่ได้ค้างคืนนะคะ คือขับไปเที่ยวที่อยุธยาแล้วก็เดินทางกลับค่ะ ภายในงานนะคะก็จะมีการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะคะ แล้วก็มีทำบุญด้วยนะ เพราะว่าเรามีการไปแวะที่วัดใหญ่ชัยมงคลด้วยนะคะ และนอกเหนือจากนั้นก็ยังจะมีการไปแวะดื่มกาแฟนะคะ กันที่คาเฟ่นะคะ แล้วก็มีอาหารและเบเกอรี่ที่ร้านเดียวกันนั้นเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเดินทางไกลยิงไปที่อยุธยานะคะ ทางดักแฮมเนี่ยก็ให้เราแวะที่ปั๊มปตท.เพื่อเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้พวกเราก่อนนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มให้คนละแก้วค่ะ ซึ่งเครื่องดื่มตรงนี้เนี่ยเราเลือกตั้งแต่ตอนลงทะเบียนออนไลน์ไปแล้วนะ กิจกรรม One Day Trip ของดักแฮมในวันนี้นะคะ ทางดักแฮมเนี่ยเขาก็มี marshal มาให้พวกเราด้วยนะคะ มี marshal นำขบวนและปิดท้ายขบวนให้ด้วยค่ะ ทำให้แก้มรู้สึกว่าการเดินทาง One Day Trip ของเราในวันนี้เนี่ยจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สองแถวใช่ไหมคะ สองแถวใช่ปะ
ใช่ครับ สองแถว
ฮะ เออ <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปฮะ ไป ไหว้พระกันฮะ จริงๆเราก็ไม่ใช่สายบุญนะนะ แต่ว่าสักหน่อยก็ดี
เก็บขึ้นยืนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ปิดประตูได้เลย อ่ะถามก่อนขี่มาทริปนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกไหมสนุก
สนุกค่ะ
โอ้โหแล้วน้ำมันเครื่องเราบิดแล้วเป็นไงลื่นไม่ลื่น โอ้โหแล้วรักแกเรารักไม่รัก โอ้โหร่วมมือดีขนาดนี้
การจัดกิจกรรม One Day Trip ของ Duck Ham ในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเจตจำนงในการฉลองยอดขาย หนึ่งล้านขวด ภายในระยะเวลาอันสั้นนะคะ และช่วงเวลาหลังจากนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวให้เราได้ทำความรู้จักกับ Duck Ham มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยการมารู้จักกับผู้บริหารฝ่ายการตลาด แล้วก็ทีมงานทุกๆฝ่ายของ Duck Ham นะคะ บรรยากาศ One Day Trip ในวันนี้ของ Duck Ham ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะคะ เพราะว่าพวกเรารู้สึกปลอดภัยอบอุ่น แล้วก็เต็มไปด้วยความจริงใจนะ เพราะว่าในทีมคณะผู้บริหารและ ฝ่ายการตลาดแล้วก็ทีมงานของดักแฮมเนี่ยเมื่อถึงจุดจอดพักรถนะคะเขาก็จะมาคุยด้วยความเป็นกันเองกับพวกเราทุกคนเลยนะคะสายมอเตอร์ไซค์ด้วยกันก็จะค่อนข้างเหนียวแน่นนิดนึงค่ะเพราะเรารู้แล้วเราก็เข้าใจว่าปัญหาของคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะต้องเจออะไรบ้างนะและสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องของดักแฮมนั่นเองนะคะซึ่งความรู้สึกหลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของดักแฮมแล้วนะคะขับจากกรุงเทพไปอยุธยาแล้วแก้มก็ลงชุมพรไปต่อเลยรู้สึกว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันไหลลื่นนะคะมันบิดสนุกแล้วมันก็รู้สึกว่ามีกำลังการขับเคลื่อนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคือขนาดแก้มเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะที่ขับอย่างเดียวยังรู้สึกได้ว่าดักแฮมนี่เขาทำมาได้ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะและสิ่งที่ดักแฮมเขาเคลมตัวเองนะคะนั่นก็คือเทคโนโลยีล้ำสมัยสูตรเฉพาะผสมสารโพลีออเอสเตอร์ปกป้องเครื่องยนต์เต็มประสิทธิภาพแรงเร็วลื่นลดการสึกหรอและยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ไปได้ด้วยค่ะน้ำมันเครื่องของดักแฮมตัวนี้นะคะส่งตรงมาจากอังกฤษเลยค่ะและท้ายคลิปนี้นะคะแก้มอยากจะขอบคุณกิจกรรมดีๆจากดักแฮมนะคะและอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดใจลองดักแฮมกันด้วยนะคะของเขาดีจริงค่ะดังคำเคลมที่ว่าแรงเร็วลื่นอันนี้ของจริงค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆได้เวลาเดินทางลงใต้กันแล้วค่ะวันนี้นะคะแก้มจะมุ่งหน้าไปที่แถวแถวเอ่อปากน้ำปราณนะคะตรงแถวเอ่อตาลสามต้นก็จะไปพักตรงนั้นก่อนในคืนแรกนะคะคือกางเต็นท์นอนค่ะเพราะว่าห้องพักเนี่ยมันเต็มนะคะเพราะว่ามันมีเหมือนเป็นงานแข่งจักรยานปั่นจักรยานอะไรสักอย่างอะนะคะที่นั่นห้องพักมันก็เลยเต็มทีนี้ก็เลยจะไปสมทบกับเพื่อนอีกสองคนที่รออยู่ที่นั่นอยู่แล้วค่ะขณะนี้เวลาห้าทุ่มสี่สิบสองนาทีถึงที่ไหนนะพี่ถึงปราณบุรีตรง
ปาอ่าปานสามต้น
ตาลสามต้น
ปากน้ำปาน
ตอนนี้คือร่างกายมันล้าจนแบบหูมันเริ่มแว่วเริ่มแว่วแล้วก็อาการมา
นะ
เพราะว่า
หิว
หิวข้าว
มือสั่น สั่นมือสั่น
หิวตื่นตีห้าแล้วก็ยาวๆจนตอนนี้เพิ่งจะได้พักผ่อนอย่างจริงจังนะคะเกือบเที่ยงคืนเข้าไปโอเคเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายเบิดแห้งแล้วตอนนี้เวลาเก้าโมงทุกคนตื่นกันแล้วตื่นนานและได้ยินเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักอือหือโอ้คุณปอมเขานอนเช่นนี้เลยนะไม่สายแคมป์ของแท้ป่ะนอนเปเลยว่ะนี่ที่กางเต็นท์ติดหาดเลยนะ อ๋อ มันไม่มีชื่อแต่ว่ามันเป็นแบบเนี้ย ห้องพักด้วยนะคะ แต่ว่า เมื่อวานมันเต็ม เพราะว่า เหมือนจะมี มีงานแข่งวิ่งอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับเขากลับกันหมดแล้ว
ทำไมมีเต็นท์อยู่อ่ะ อ๋อ ของที่นี่เหรอ
เต็นท์ของ
น่าตะโกนขึ้นไป นอนสบายไหมล่ะ ปล่อยพวกกูนอนเต็นท์กัน <laughs> พี่พงศ์บอกว่าห้องพักหกร้อยบาท แต่เมื่อวานเรามา เรามาแล้วมันเต็ม เพราะว่า น่าจะมีงานแข่งวิ่ง เออ แข่งจักรยานก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของกันแล้วก็ไป เกาะเตียบวันนี้คงถึงแหละ
ที่ตกยามเย็น
ใช่ โอเค ตอนนี้ สิบโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ
เราก็จะดูบิกินี่อย่างเดียวเลยดูแล้ว
เดี๋ยวเราออกเดินทางจากตรงที่เรากางเต็นท์เมื่อคืนอะ
ตรงไหนโรงแรม
ตั้งไปที่เกาะเตียบเลยประมาณประมาณสามชั่วโมง สามสี่ชั่วโมงเนาะโอเค ไปเจอกันที่นู่นเลยละกันวันนี้แรงน้อยมากเลย ไปฮะไป เดินทาง
ทำไมอ่ะกลับนะ ไปไปแล้วกลับไปนอนทำไมตรงนู้นตากแดดร้อนก็ร้อน
ไป ไปเลยไปเลย ออกจากที่พักที่เรากางเต็นท์กันเมื่อคืนแล้วนะคะเลี้ยวขวาออกมาก็จะเจอกับตาลสามต้นนะคะเห็นชาวบ้านเขาบอกว่าตาลสามต้นนี้เขาเป็นพี่น้องกันนะคะตาลสามต้นแห่งปากน้ำปราณอยู่ด้านหน้าโรงแรมปัตตาเวียรีสอร์ทนะคะก็คืออยู่คนละฝั่งถนนกันนะว่ากันว่าถ้ามาไม่ถึงตรงตาลสามต้นเนี้ยนะคะก็จะถือว่ามาไม่ถึงปราณบุรีนะก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกจุดหนึ่งที่สายท่องเที่ยวเนี่ยถ้ามาที่ปราณบุรีเนี่ยจะต้องมาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินที่นี่กันค่ะเราวิ่งเลาะถนนเลียบชายหาดไปเรื่อยๆซึ่งยาวมากๆอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ก่อนที่จะไปถึงเกาะเตียบเนี่ยเราก็จะแวะทานมื้อแรกกันก่อนนะซึ่งแดดในวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโหดร้ายพอสมควรนะคะมันก็ร้อนอยู่นะแต่ดีที่อาบน้ำมาแล้วนะมันก็สบายตัวขึ้นมานิดนึงเออแล้วแก้มก็เคยมีคำถามอยู่ในใจนะว่าทำไมหน้าร้อนคนเขานิยมลงทะเลกันนะคะไปเที่ยวใต้กันอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ร่มเงาก็ไม่ค่อยมีเหมือนพวกภูเขาในป่าอะไรเงี้ยเนาะทำไมต้องหน้าร้อนแล้วมาทะเลคือถ้าไปเล่นทะเลไปเล่นน้ำตอนแดดเปรี้ยงๆเงี้ยมันก็ดำแล้วมันก็แสบใช่ไหมทำไมถึงมาเที่ยวกันเขามาเที่ยวอะไรกันอะเพื่อนๆมีคำตอบยังไงก็รบกวนคอมเมนต์บอกแก้มด้วยนะคะเออบางทีแก้มก็แค่งงเฉยๆว่าเราถึงไม่ไปเล่นแบบน้ำตกลำธารหาน้ำลงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันร้อนมากนะแต่บางคนบอกว่าหน้าร้อนเนี่ยต้องมาทะเลนะอะไรเงี้ยเขามาเที่ยวอะไรกันหรือว่าถ้าเทียบกันแบบสามฤดูอย่างนี้เนาะร้อนฝนหนาวใช่ไหมอย่างฝนเนี่ยทะเลมันก็ไม่น่าเที่ยวเพราะว่ามันก็ขุ่นใช่ไหมคะส่วนหน้าหนาวเนี่ยมันก็เล่นน้ำไม่ค่อยจะไหวกันเนาะเพราะว่ามันหนาวเนาะแต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยถ้าไม่ใช่สายเล่นน้ำนะคะก็เขาก็จะนิยมมาเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยน้ำมันใสนะมันไม่ค่อยมีมรสุมมันก็เลยแบบเหลือหน้าร้อนอยู่หน้าเดียวไหมที่เขาจะมาเที่ยวกันได้เที่ยวทะเลกันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเดานะน่าจะเป็นอย่างนั้น จ๊ะเอ๋ หลังจากทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยิงยาวกันไปที่เกาะเตียบเลยค่ะ โดยก็จะเติมน้ำมันปั๊มแรกที่เจอก่อนนะ แล้วก็ไปเลยค่ะ ไปเจอเพื่อนๆที่รออยู่ที่นู่นกันแล้ว ประมาณ ห้าหก คันนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยนอนที่พักที่เกาะเตียบเนี่ยประมาณ สิบ คนค่ะ ไปค่ะทุกคน อย่าเพิ่งกรอข้ามเพลงนะคะ วิวสวยมาก
ใจมันพร้อมล้อก็หมุนออกเดินทางสู่โลกกว้าง ไม่กลัวแดดไม่กลัวฝนใจฉันพาฉันไปทุกทางไม่อยู่บ้านไม่เคยอยู่บ้านออกไปค้นหาฝัน บนเส้นทางที่ทอดยาวรอยฉันไปสัมผัส ไม่อยู่บ้านไม่เคยอยู่บ้านออกไปค้นหาฝัน บนเส้นทางที่ทอดยาวรอให้ฉันไปสัมผัส ภูเขาสูงท้องฟ้ากว้างรอฉันอยู่ปลายทาง ทางคดเคี้ยวลงทุ่งนาเก็บเกี่ยวความทรงจำ ไม่อยู่บ้านไม่เคยอยู่บ้านออกไปค้นหาฝัน บนเส้นทางที่ทอดยาวรอให้ฉันไปสัมผัส ไม่อยู่บ้านไม่เคยอยู่บ้านออกไปค้นหาฝัน บนเส้นทางที่ทอดยาวรอให้ฉันไปสัมผัส กายฉันเหนื่อยกายฉันล้าแต่ใจไม่ยอมแพ้ เพราะรู้ว่าบนเส้นทางนี้ยังมีสิ่งดีๆรอฉันอยู่ไม่อยู่บ้านไม่เคยอยู่บ้านออกไปค้นหาฝัน บนเส้นทางที่ทอดยาวรอให้ฉันไปสัมผัส ออกเที่ยวกันไหมไปให้สุดฟ้าสุดดิน ผู้หญิงคนนี้ไร้ขีดจำกัดมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวไปสู่ฝัน
รอเรา
รอหนู
รู้อยู่ว่าน่าจะถ่ายคลิปอยู่ก็เลยบอกให้กู
จริงๆถ้าแก้มหายไปไปเลยก็ได้ทันอยู่แล้ว
อีกแล้วอ่ะ
วันนี้ <laughs> เอาไปปั๊มตาอุทยานเหรอ
เออ ทำตาอุทยาน
ปั๊มใส่กระดาษมาให้หนูแผ่นหนึ่งได้ไหม อ๋อพี่เขาวาด
จะมี จะมีน้องอีกคนนึงเซ็น
อ๋อ
ไม่ได้
อันนั้น
ดาบไง
กระต่ายใช่ไหมคะน่ะ
อันนี้จะเป็นเลียงผา
โอ้โห
เนี่ย
อ๋อขอบคุณค่ะ อ๋อตรงจุดนี้นี่นำเสนอเลียงผานะคะอันนี้ของปลอมหรือเขาสตาร์ไว้อะน่ากลัวจัง พี่เขาก็ วาดกระต่ายอีกตัวหนึ่งนะคะ
ไปเลยเปล่า ไป
ก็ขับออกจากอุทยานนะคะ แล้วก็ขับกันมาเรื่อยๆ เจ้าปอมเนี่ยเขาก็โทรมาบอกว่าปูนะคะที่ขี่เวสป้ามาเนี่ยสายพานขาดนะ ตอนนี้พักอยู่ในวัดที่มีพญานาคอยู่ด้านหน้านะ ก็เลยขับย้อนมาค่ะ เพราะว่าแก้มนำหน้าแล้วก็ไปจอดรอข้างทางอยู่แป๊บหนึ่งแล้ว
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
<laughs> คอนเทนต์อีกแล้ว
หลังจากซ่อมสายพานกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยิงตรงไปที่เกาะเตียบเลยค่ะ ซึ่งการซ่อมสายพานของปูในครั้งนี้นะคะ ก็คือเจ้าเวสป้าคันนี้นะ ปอมเป็นคนซ่อมให้นะคะ คือปอมเก่งมาก ปอมเก่งมากๆ คือคนนี้เป็นช่างประจำแก๊งไม่อยู่บ้านเลยนะ คือทำได้ทุกอย่างจริงๆคนนี้ แล้วเขาก็พกเครื่องมือติดตัวเขาตลอดเวลา ใช้ได้เลยปอม ขอบคุณมากฮะ แก้มขออนุญาตตัดภาพมาที่เกาะเตียบเลยละกันนะคะ พอมาถึงเนี่ยพวกเราก็รีบกางเต็นท์กันค่ะ เพราะว่ามันจะค่ำแล้วนะ จริงๆก็ไม่ได้รีบกางเท่าไหร่หรอก มานั่งกินข้าวกินอะไรต่ออะไรกันก่อนนะ แล้วก็มานั่งคุยกันนะคะ แต่ก็แค่คิดเอาไว้คร่าวๆว่าเราจะนอนตรงไหนกันบ้างนะ บางคนก็นอนเต็นท์ บางคนก็นอนเปลค่ะ บางคนก็นอนเปลที่มีที่พักมีอยู่แล้วอะนะคะ แล้วก็เอาเต็นท์ของตัวเองมากันด้วยบางคนนะ เรามาพูดถึงประวัติของเกาะเตียบกันสักเล็กน้อยดีกว่าเนาะ คือแก้มไปอ่านในอินเทอร์เน็ตมานะคะ เขาบอกว่าตรงที่เรามาตรงเนี้ยนะคะ ที่เรามานอนกางเต็นท์พักแรมกันเนี่ยนะ มันไม่ได้เป็นเกาะนะคะ แต่มันคือชุมชนบ้านเกาะเตียบค่ะ เพราะว่าตรงกลางทะเลตรงนู้นน่ะ มันจะมีเกาะเล็กๆนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายๆกับตะปูนะคะ รูปทรงเนี่ยมันจะเหมือนเอ่อตะปูยักษ์นะคะ เสียบลงไปในทะเลนะ ตรงนั้นล่ะค่ะที่เรียกว่าเกาะเตียบนะ ส่วนบริเวณรอบๆที่เราอยู่รอบๆเกาะเตียบเนี่ยก็คือชุมชนบ้านเกาะเตียบนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะ ชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเกาะเตียบเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านค่ะ จึงมีการสักการะด้วยพวงมาลัยและผ้าแพรในบริเวณบนเกาะเตียบนั้นค่ะ
นี่คือเรือที่เขาออกน่าจะออกไปหาหอยเนาะ
หาหอยหากุ้งหาหมึก
อ๋อ สวยดีอะ แถม
เพิ่มพี่พี่
เฮีย
รัวแล้วรัวแล้ว
ตกใจน้อยจัง
บ้าๆจมูก
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังเรื่องผีจาก
อันนี้คือไม่กินแล้วนะโอเคงั้นเททิ้งเลย
สาวแก้ม
น้องแก้มไม่อยู่บ้านนะครับ
อ๋อ ค่ะ เอาเลยใช่ไหมคะพี่
สาวแก้มพาหลอน
ครับผม
คือลานอ่ะมันเงียบมากแล้วมัน มันก็ไม่มีเสียงอะไรเลยแล้ววันที่แก้มไปพักอ่ะมีแค่เต็นท์แก้มแล้วก็มีเต็นท์ข้างๆซึ่งเต็นท์ข้างๆอ่ะเขาก็เงียบมากคือเขามาตกปลามันจะเป็นแคร่แบบเป็นแคร่ไม้อะค่ะเวลาเดินมันก็จะยบยาบถึงกันพอกลางคืนเขาตกปลาจนแบบเขาพอแล้วอ่ะเขาก็จะไปนั่งอยู่ที่ซุ้มเขาแล้วเขาก็ซอยแบบ ซอย พี่เขาตัดเยอะมึง พอนอนอยู่ในเต็นท์อะมันก็ยุบยับยุบยับยุบยับแล้วก็ได้ยินเสียงอ่าใช่จักรจันอะไรอ่ะพี่เปิ้ล กูยิ่งวนง่ายๆอยู่เออมันก็เหมือนคนเดินอ่ะเราก็เลยคิดว่าเขาอะมาเดินอีก
อะไรนะ ไม่เอาไม่กินแล้ว เพียว
เราก็เลยหงุดหงิดว่าแบบ
เปลี่ยนแล้ว
มึงจะเดินอะไรกันนักหนามึงยังเปิดไปปุ๊บเขาก็นั่งกันอยู่สองคนตรงนู้นกูก็สัตว์เอ้ยแล้วใครเดินวะมันก็เป็นเงาวาบไป
โอ้ยกินมาตั้ง
เราก็เลยนึกว่าเจ้าของเขามาคุยด้วยเปิดไปปุ๊บก็ก็ไม่มีใครก็เลย ทำไงดีวะก็ว่าจะตะโกนไปแพข้างๆว่าพี่หนูนอนด้วยได้ไหมเต็นท์พี่นี่มันได้สามไหมอะไรเงี้ยเออมีเหมือนคนใช้ชีวิตอยู่รอบๆเต็นท์เราอะนี่ดึกๆอะพอเราชะโงกไปสองครั้งสามครั้งแล้วมันไม่มีอะไรอะเราก็กลัวแล้วพอเรากลัวเราก็ไม่ชะโงกแล้ว เราก็แกล้งหลับ เราหวังว่าเขาจะเชื่อว่าเราหลับ <laughs> เราหลับอยู่ แบบไม่กล้าขยับเลยอะเคยไหมที่แบบหลอนๆแล้วคิดว่าใช่แล้วเราก็นิ่งๆให้เขาแบบไม่เห็นเราอะ
หลอกหลอกเขาหลอกเขา
ใช่ใช่หลอกก็แบบเฮ้ย
เราต้องหลอกตัวเองก่อนไง
กูหลับอยู่นะ
ไม่
ตอนนี้ผีจะหลอกเราก็หลอกกลับ
มึงมากูก็ไม่เห็นหรอกอะไรเงี้ยเออ
แต่ว่าผีเขาก็ไม่โง่นะ เขาก็ตั้งใจไม่เราขนาดนั้นเขาก็คงไม่น่าจะโง่
เฮ้ยแต่คนก็ใช้ คนก็ใช้แผนนี้นะแบบกลัวผีคุมโปงอะไรเงี้ยคิดว่ามันเข้าไม่ได้มั้งผ้าห่มน่ะ
แม่หมดไม่เกี่ยวในหมดเลยออกไม่ทันเลยครับ
หั่น โอ้โหแตงโม นี่ฮะ
เม็ดอยู่ข้างในหมดเลย
หมูจุ่มรอบนี้ แล้วก็แตงโม
มันขาดอะไรแล้วป่ะความเย็น
อ๋อแก้มลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปนะคะว่าที่เกาะเตียบนี้นะคะเขาเด่นเขาดังเรื่องพระอาทิตย์ตกสวยมากนะคะ แก้มก็มาทันเหมือนกันนะ คือโชคดีมากอ่ะ อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีน่ะน้องก็จะแบบลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ คือทันพอดีเลยอ่ะ แก้มก็เลยได้สิ่งนี้มาค่ะ ได้เวลากลับบ้านไปใช้ชีวิตปกติกันแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีความสุขกับคลิปที่แก้มทำก็ช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้แก้มด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แก้มนะ แล้วเจอแก้มใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย